ขออนุญาต share screen นะคะ ไปหรือยังคะ
ไม่เอาเลย เริ่มเลย
ค่ะเรียนท่านรองเขตนะคะ ท่านดรวีรศักดิ์คำล้าน ท่านศึกษานิเทศ ท่านผอ.ทุกท่าน และคณะครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรทาทอง ครูวิชาการโรงเรียนบ้านหนองแปนค่ะ วันนี้จะรายงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนค่ะ ค่ะโรงเรียนบ้านหนองแปนนะคะจัดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะจำนวนนักเรียน 111 คนค่ะข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 10 คนค่ะ ในการนำเสนอในรูปแบบพาราโมเดลนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ ขั้นวางแผนนะคะ จากที่ภาคเรียนที่ 1 นะคะ ที่ผ่านมาเราได้เรียนแบบ on hand นะคะ เทอมที่ 2 เราก็ได้เรียนแบบ onsite นะคะ ดังนั้นคุณครูก็จะเตรียมห้องเรียนนะคะ และบริเวณต่างๆ ในโรงเรียนให้สะอาดและปลอดภัยค่ะ มีมาตรการคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าสถานศึกษาและจะทำแผนเผชิญเหตุนะคะ เพราะว่าโรคโควิดก็อยู่รอบตัวเราตลอดเวลานะคะกำหนดให้ครูวางแผนการสอนโดยเน้นการสร้างระยะห่างทางสังคมนะคะ จัดทำปฏิทินการทำงานของภาคเรียนที่ 2 ค่ะ และปรับแนวทางการวัดและประเมินผลให้สอดคล้องกับบริบททางการเรียนการสอนของนักเรียนค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ ขั้นปฏิบัติการนะคะ ครูจะทำแผนการเรียนการสอนนะคะ แผนการสอนโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ โดยจะเน้นในรูปแบบ Active Learning นะคะ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ครูเวรนะคะ มีหน้าที่คัดกรองนักเรียนหากมีอุณหภูมิสูงนะคะ อนุญาตให้นักเรียนกลับบ้านได้ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การทำกิจกรรมของนักเรียนนะคะ จะเป็นแบบ New Normal นะคะ และยึดหลักพัฒนา 10 จุดเน้นของเขตค่ะ คุณครูก็จะทำ PLC ทุกๆวันศุกร์ค่ะ ขั้นที่3นะคะ ขั้นทบทวนนะคะ อันนี้กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ การเรียนการสอนนะคะ คุณครูก็จะเลือกใช้สื่อนวัตกรรมที่หลากหลายนะคะ คุณครูก็จะสอนจากหนังสือบ้างนะคะ แล้วก็ DLTV บ้างนะคะ ในวิชาที่ไม่ถนัดค่ะ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะชีวิตนะคะ เช่นการทำขนม การปลูกผัก ปลอดสารนะคะ การส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ลานบัณฑิต และห้องสมุดค่ะ กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาภาษา เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษวรรณคำ และคำคล้องจองค่ะ กิจกรรมส่งเสริมคณิตศาสตร์ เช่น กิจกรรมคิดเลขเร็ว การท่องสูตรคูณค่ะ ในขั้นที่3นะคะ ขั้นทบทวนนะคะ ก็จะมีปัญหาที่เกิดขึ้นหลายอย่างนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศหนาวนะคะ และก็มีลมแรง ในช่วงนี้นะคะทำให้นักเรียนมาสายและป่วยบ่อยนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนที่มีอาการป่วยนะคะ รักษาตัวอยู่ที่บ้านก่อนนะคะ จนกว่าหายถึงให้มาโรงเรียนได้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เพื่อนไม่สบายไปด้วยนะคะ นักเรียนบางคนไม่ใส่หน้ากากมาโรงเรียนนะคะ และขณะทำกิจกรรม ในการเรียนนะคะ ยังไม่เว้นระยะห่างคุณครูก็จะ คอยเตือนคอยแนะนำตลอดเวลานะคะ เนื่องจากภาคเรียนที่ผ่านมานะคะ ได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand นะคะทำให้นักเรียนบางคนนะคะ เรียนรู้ช้ากว่าปกติ ดังนั้นคุณครูก็จะจัดการสอนเสริมในช่วงพักกลางวันและช่วงลดเวลาเรียนค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นประเมินผล นักเรียนมาโรงเรียน70%นะคะ มีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือในมาตรการการป้องกันโรคต่างๆ เช่นการใส่หน้ากาก การเว้นระยะห่าง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ที่แปลกใหม่นะคะ และพร้อมยอมรับการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ และมีการนิเทศการสอนแต่ละชั้นเรียน การเยี่ยมห้องเรียนคุณภาพด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ